ช่วงตามดูผู้แทนเขตห้าสงขลาพรรคประชาธิปัตย์นายกชายสสเดชอิศขาวทอง
ตามดูผู้แทน วันนี้ตามสสเดชอิศขาวทอง ลงพื้นที่เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่รัตภูมิและควนเนียง จากสถานการณ์ฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดสงขลาและเกิดปัญหาน้ำท่วมในหลายจุด สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน ท่านสสเดชอิศขาวทอง ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการ และหน่วยงานในพื้นที่ ร่วมลงพื้นที่ตำบลกำแพงเพชรอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา และตำบลใกล้เคียงในการร่วมกันหารือแนวทางการแก้ไขปัญหาทั้งในระยะสั้นและระยะยาว โดยได้มีการหารือร่วมกับผู้นำท้องถิ่นในการแก้ไขปัญหา ซึ่งจะแบ่งงานออกเป็นสองระยะด้วยกัน โดยในระยะสั้นจะให้ทางชลประทานในการเติมคันดินบริเวณริมคลองภูมิให้มีความสูงเท่ากันทั้งสองฝั่ง เพื่อไม่ให้เกิดน้ำล้นตลิ่งไปสร้างความเสียหายให้กับพี่น้องประชาชน และอีกส่วนที่ได้ดำเนินการไปแล้วคือการขุดลอกคลองภูมิเพื่อให้น้ำระบายได้เร็วขึ้น ซึ่งยังคงดำเนินการต่อไปให้ตลอดทั้งสาย ส่วนในระยะยาวจะต้องมีการคิดระบบแบ่งน้ำไม่ให้ไหลผ่านเมือง โดยเฉพาะในพื้นที่หลังอำเภอรัตภูมิทั้งหมด โดยจะมีการแบ่งน้ำตั้งแต่ท่าชะมวงให้ลงคลองสาขาอื่นๆ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา อาทิคลองพุเพาะเพื่อให้น้ำระบายได้เร็วขึ้น รวมทั้งช่วยกันสำรวจว่าพื้นที่ไหนมีการติดขัดอยู่ตรงไหนบ้าง จุดไหนระบายน้ำได้ช้า หรือสร้างผลกระทบให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งจะได้ทำแผนการแก้ไขปัญหาร่วมกัน โดยตั้งเป้าหมายว่าในระยะเวลา สอง ปีจะไม่มีน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอรัตภูมิและควนเนียงอีกต่อไปสำหรับการช่วยเหลือชาวบ้านที่รับผลกระทบในเบื้องต้นทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้มีการให้ความช่วยเหลือเช่นน้ำอาหารและการสำรวจความเสียหายเพื่อนำไปสู่การช่วยเหลือเพิ่มเติมต่อไป รายงานจากพื้นที่อำเภอรัตภูมิและควนเนียง ตามดูผู้แทนสสเดชอิศขาวทองสสเขตห้ารองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์